ชอบเมียพี่ใช่ปะ ผมชื่อบอล เป็นนักศึกษาชั้นปีที่3พักอยู่หอรวมชายหญิงแห่งหนึ่งในย่านชานเมือง ตัวผมเองก็มีแฟนอยู่แล้ว แต่พักอยู่ต่างจังหวัด เจอกันบ้างบางครั้งเท่านั้น อยู่มาวันหนึ่งผมสนิทกับพลอย สาวข้างห้องมากขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นความลับที่เราสองคนพยายามเก็บไว้จากคนอื่น จนกระทั่งคืนหนึ่ง มีเสียงทะเลาะกันดังลั่นจากห้องพลอยเสียง ผู้ชายตะโกนด่าทอเข้าของกระแทกกำแพง และเสียงกรีดร้อง ผมได้ยินทุกอย่างแต่ไม่กล้าออกไปดู รุ่งเช้า หอเงียบกริบ ผมลังเลอยู่หน้าห้องเธอก่อนจะเคาะประตูเบาๆด้วยความเป็นห่วง เสียงเปิดประตูดังแกรก คนเปิดประตูคือ พี่บอม แฟนตัวจริงของพลอยที่กลับมาจากต่างจังหวัดเมื่อคืน เขามองผมตั้งแต่หัวจรดเท้าแล้วถามเสียงเรียบๆ ชอบเมียพี่ปะ ผมอึกอักยังไม่ทันตอบพี่บอมเดินเข้าไปในห้องแล้ว ลากกระสอบสีดำใบหนึ่งออกมา กระสอบนั้นเปื้อนเลือดแห้งกรัง เขาเปิดปากกระสอบให้ดูด้านใน พลอยนอนอยู่ในนั้นดวงตาเบิกโพลงศีรษะบิดเบี้ยวเหมือนถูกบิดคออย่างแรง ผมผงะถอยหลังพี่บอมยิ้ม ยิ้มเย็นเฉียบที่ฝังอยู่ในหัวผมมาจนถึงทุกวันนี้ เมียพี่ใช่ไหม1 ปีก่อนเสียงกรีดร้อง ย้อนกลับไปเมื่อปีก่อน พลอยเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในหอพักแห่งนี้ เธอเป็นผู้หญิงที่สวยโดดเด่นใครๆ ก็เหลียวมองรวมถึงบอลด้วย ตอนนั้นบอลยังเป็นนักศึกษานิสัยเรียบร้อย มีแฟนอยู่ต่างจังหวัดเขาแค่ทักทายพลอยตามมารยาท จนวันหนึ่งพลอยเอากับข้าวมาให้อ้างว่าทำเยอะไปคนเดียวกินไม่หมด มันเป็นการเปิดทางที่แนบเนียน จากวันนั้นมาพลอยกับบอลเริ่มใกล้ชิดกันขึ้นทีละนิด กินข้าวด้วยกันบ่อยขึ้น พลอยขอให้ช่วยยกของ ขอให้ช่วยติว จนกระทั่งวันหนึ่งฝนตกหนักไฟดับทั้งหอ คืนนั้น พลอยเคาะห้องบอลตอนเกือบ5 ทุ่มเธออยู่ในชุดนอน ผมปิดเล็กน้อย ขอนั่งรอไฟหน่อยกลัวอะ เธอบอกเสียงเบา ไฟกลับมาในอีก10 นาที แต่เธอไม่ได้กลับห้อง คืนนั้นทุกอย่างเริ่มต้น หลังจากวันนั้นบอลกับพลอยกลายเป็นความลับที่ร้อนแรง แต่ก็มีรอยร้าวบางๆซ่อนอยู่เพราะพลอยมีแฟนอยู่แล้ว พี่บอมที่ทำงานอยู่ต่างจังหวัด เรากำลังจะเลิกกันแล้ว เขาไม่เคยอยู่เขาไม่เข้าใจเราเลย คำพูดเดิมๆที่พลอยพูดซ้ำกับบอล บอลเริ่มรู้สึกว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ดีกว่า เขาเริ่มห่วงเธอเริ่มรู้สึกว่าเธอเป็นของเขา แต่แล้ววันหนึ่ง พี่บอมก็กลับมาเยี่ยมกระทันหัน พลอยดูไม่สบายใจพยายามหลบหน้าบอล เธอบอกให้เขาอย่าออกมาจากห้องให้อยู่เงียบๆไปก่อน แต่บอลแอบได้ยินเสียงหัวเราะของเธอกับพี่บอมเสียงหวานๆที่เขาเคยได้ยินจากเธอเพียงคนเดียว และคืนนั้นเองเสียงทะเลาะก็ดังขึ้นเป็นครั้งแรก รอยแดงที่คอกับแปรงสีฟันที่เกินมา หลังจากเสียงหัวเราะในคืนนั้น พี่บอมเริ่มรู้สึกบางอย่างผิดปกติ พลอยดูเกรงเวลามองหน้าเขา บางครั้งก็ถือโทรศัพท์แล้วรีบซ่อน หรือกดล็อกหน้าจอทันทีที่เขาเดินเข้าไปใกล้ วันหนึ่งขณะที่พี่บอมกำลังอาบน้ำ โทรศัพท์พลอยสั่นขึ้นมาวางอยู่บนเตียง ชื่อที่โชว์ขึ้นมาคือบอลติวเตอร์ เขาไม่กดดูแต่แค่ชื่อก็เริ่มมีอะไรบางอย่างกรีดหัวใจเขาเบา ฮ่าฮ่า วันต่อมา พี่บอมเปิดลิ้นชักข้างเตียงโดยไม่ได้ตั้งใจ และเจอแปรงสีฟันอีกอันหนึ่ง มันไม่ใช่ของเขาและไม่ใช่ของพลอยแน่นอน เขาไม่พูดอะไรแต่เริ่มสังเกตมากขึ้น วันหนึ่งขณะที่เขาแกล้งหลับในห้อง เขาได้ยินเสียงกระซิบจากทางระเบียง เสียงของพลอยเบาๆ คืนนี้อย่าออกมาเลยเดี๋ยวเขารู้ และเสียงฝีเท้าผู้ชายวิ่งลงบันไดหนีไป เกมของความเงียบ พี่บอมเริ่มเปลี่ยนเขาไม่ถามไม่ว่าไม่แสดงความโกรธ แต่เขาเฝ้ามองทุกการเคลื่อนไหวของพลอย เขาแอบติดตั้งกล้องเล็กๆไว้ที่ห้อง และในคืนนั้นเขาเห็นทุกอย่างผ่านจอมือถือ บอลเปิดประตูห้องเข้ามา พลอยสวมเพียงเสื้อยืดตัวใหญ่ตัวเดียว เธอหัวเราะ กอดเขาอย่างคนที่ไม่มีอะไรต้องปิดบัง แล้วเธอก็พูดประโยคที่ทำให้หัวใจพี่บอมแตกสลาย ดีจังที่เขาไม่กลับมาเร็วกว่านี้เราจะได้มีเวลาของเราบ้าง เขาไม่พูดไม่ร้องไม่แม้แต่จะปิดคลิป วันรุ่งขึ้น เขาลางานและบอกกับหัวหน้าเพียงว่า ผมขอกลับบ้านไปเคลียร์ใจ คืนถัดมาเขามาถึงหอโดยไม่มีใครรู้ และเสียงทะเลาะก็ดังขึ้นอีกครั้ง คืนสังหาร คืนวันที่ 12 กันยายนเวลา 1:47 น.พี่บอมนั่งอยู่ในรถมองแสงไฟจากหน้าต่างห้องของพลอยอยู่เงียบๆเขารอเวลารอให้คนอื่นออกไปก่อน กล้องวงจรจิ๋วที่เขาซ่อนไว้ยังทำงานอยู่ เขาเห็นภาพสองคนกอดกันบนเตียงที่เขาเคยนอน เสียงหัวเราะเบาๆคำพูดที่เหมือนเขาไม่มีตัวตน ความทรยศที่แทงเข้าใจกลางอก ความเย็นชาในแววตาของคนที่เคยสัญญาว่าจะซื่อสัตย์ 3:12 น.บอลเดินออกจากห้องเงียบเชียบหัวเราะคนเดียวขณะถ่ายมือถือ พี่บอมรอจนแน่ใจว่าไม่มีใครอยู่ ก่อนจะขึ้นไปเคาะห้องเบา ฮ่าฮ่า เสียงล็อกประตูดังขึ้น พลอยเปิดประตูใส่เสื้อยืดตัวเดิมไม่มีเสื้อใน เธอตกใจที่เห็นเขา เขาไม่ควรจะมา พี่มาได้ยังไง พี่บอมไม่พูดอะไรเขาเดินเข้าไปในห้อง สายตาไล่มองรอบๆเห็นถุงขนมชายอยู่ข้างเตียง เห็นกล่องถุงยางใช้แล้วในถังขยะ เห็นกลิ่นของอีกคนในห้องที่เคยเป็นของเขา เมื่อวานมีใครมาไหม เขาถามเสียงเรียบ พลอยเงียบตอบว่าไม่มี เขาถามย้ำ แน่ใจเหรอ เธอยิ้มฝืน แน่ใจสิพี่บ้าไปแล้วเหรอ พี่บอมพยักหน้าเบาๆแล้วหยิบมือถือออกมา เปิดคลิปจากกล้องวงจร ภาพบนหน้าจอปรากฏชัดเจน พลอยกับบอลกอดกันจูบกัน พูดถึงเขาเหมือนเป็นคนแปลกหน้า พลอยหน้าซีดร่างสั่นเทา พี่ฟังหนูก่อนมันไม่ใช่แบบนั้น มันแค่เผลอหนูเหงา หนูขอโทษ แต่คำว่าขอโทษไม่ได้ช่วยอะไรอีกแล้ว หัวใจของเขาพังไปนานแล้ว และเขาเลือกแล้วว่าจะไม่ให้อภัย 4:01 เสียงหวีดร้องดังลอดกำแพง เสียงกระจกแตก เสียงร่างหนึ่งล้มกระแทกพื้น เสียงขอชีวิตที่ไม่มีใครได้ยิน พี่บอมก้มลงมองร่างของพลอยที่ไม่ไหวติงอีกต่อไป ดวงตาของเธอยังเบิกกว้างเหมือนกำลังร้องไห้ในความเงียบ เขาคลุมร่างด้วยผ้าห่มขนใส่กระสอบแล้วเช็ดเลือดอย่างประณีต ตอนแสงแรกของเช้าวันใหม่เริ่มลอดม่าน เขนหันไปมองประตูและยิ้มเล็กน้อย เดี๋ยวมึงได้เจอของมึงแน่ เขาพึมพำเบา ฮ่าฮ่าก่อนที่เช้านั้นเขาจะเปิดประตูต้อนรับบอลพร้อมคำถามเด็ดขาด ชอบเมียพี่ป่ะ และเปิดกระสอบโชว์คำตอบสุดท้าย เอาตัวรอดจากกระสอบนรก บอลยืนตะลึงอยู่หน้าประตู กลิ่นคาวเลือดที่โชยออกมาจากกระสอบทำให้เขาแทบอาเจียน พี่บอมยืนถือปากกระสอบมือเปื้อนเลือดดวงตาแดงก่ำมึงชอบเมียกูใช่ไหม บอลไม่พูดอะไรเขาแค่ถอยหลังช้า ฮ่าฮ่าพยายามควบคุมมือไม่ให้สั่น ในหัวคิดไปหลายทาง กูจะโดนฆ่าต่อไหม มีใครได้ยินไหม หอมี CCTV ไหม พี่บอมเดินเข้ามาใกล้เขาถือมีดเล่มหนึ่ง บอลรีบพูดออกไปอย่างรวดเร็ว พี่ใจเย็น มันผิดผมยอมรับแต่ พี่ฆ่าเธอไปแล้วนะพี่ ฆ่าไปแล้ว ถ้าฆ่าผมอีกพี่ก็จบ พี่บอมหยุดชะงักมองบอลนิ่ง ฮ่าฮ่า